สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะมา นำข้อมูลตัวใหม่ที่ได้ลองเลี้ยงลองปลูกดูนะครับ ให้มาแลกเปลี่ยนกัน อย่างในรูปนี้ก็จะเป็นในภาพนี้ก็จะเป็นชิ้นตานะครับที่ได้ ไปเอฟมานะครับ ก็จะเป็นชิ้นตาที่มาเลี้ยงในแบบนี้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ชิ้นตาที่งอกแล้วนะครับ ก็คือ เวลาเราซื้อเนี่ยเราเห็นเป็นใบอย่างนี้ใช่ไหมครับเหมือนจะใหญ่เนาะแต่พอมาถึงจริงๆแล้วมันประมาณนิ้วก้อยเท่านั้นเองก็ต้องดูแลต่อ ประเด็นวันนี้ที่นำเสนอเป็นประเด็นหลักก็คือเรื่องของการนำเอาชิ้นตาที่เราเอฟมาเนี่ย มาทำการ ชำนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะนำเสนอการชำ ตัวชิ้นตาโดยใช้การแช่น้ำที่ผสมสาร Yuki นะครับ เราก็มักจะกลัวกันว่ามันจะเน่าไหมหรือว่ามันจะโตไหมนะครับ สังเกตจากรูปนี้จะเห็นว่าตัวตามันเนี่ยมีสีขาวๆเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อของชิ้นตาเนี่ยก็จะมีสีน้ำตาล แต่ผมลองกดดูแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้นิ่มอะไรนะครับ เดี๋ยวเราดูการเปลี่ยนแปลงต่อไปของมันนะครับ ว่าชิ้นตานี้เป็นยังไงครับ นี่ก็โตขึ้นมาแล้วนะครับกำลังโตขึ้นมา แต่ว่า <coughs> ต้นแม่นี่ค่อนข้างไม่ด่างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวต้องลุ้นต่อ แต่ว่าปกติถ้ามันโตเร็วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกที่ มันออกแนวเขียวนะครับ ถ้าพวกด่างดีๆเนี่ยมันก็จะงอกช้าหน่อย เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ชิ้นตานี้ก็ตั้งแต่เอามานะครับ ได้รับมาก็เอามา แช่สาร Yuki นะครับ แช่ตลอดนะครับ ลักษณะการชำเปียกน้ำนะครับ ก็ เดี๋ยวดูว่าตัว หน่อเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวหน่อเป็นยังไงบ้าง จากภาพที่เห็นก็มีสีเขียวนะครับ มีสีเขียวเพิ่มขึ้น ผมก็พยายามสังเกตดูว่ามัน เนื้อมันนิ่มไหมก็กดดูก็ยังไม่นิ่มนะก็คือมันไม่ได้เน่านะครับ ก็คือตรงเนื้อตรงนี้ กดดูก็ไม่นิ่มนะครับ แล้วก็ไอ้ชิ้นตาเราทำแบบนี้ มันก็แช่น้ำตลอด นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีตาอื่นอีกเนี่ย ตาอื่นก็กำลังจะงอกอยู่เหมือนกัน นี่อยู่ด้านล่างนี่มั้ง พอดีมันอยู่ใต้ของเส้นล่างของอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวผมหาก่อน นี่ก็อีกตาหนึ่งนะสังเกตว่ามันอยู่ใต้รากนะครับก็เลยยังไม่งอกไม่ได้ตัดรากที่บังทางมันไว้ แต่ว่าตาเล็กตาน้อยมันก็จะพยายามเกิดขึ้นมานะครับพยายามเกิด มีอีกตาขึ้นมา ก็เดี๋ยวปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้ตานี้มันโตขึ้นมา แล้วเพื่อ ให้มันได้เจริญเติบโตในแต่ละตาก็จะหั่นครึ่งนะครับหั่นครึ่งสองส่วน นะครับก็จะหั่นครึ่งสองส่วนเพราะว่า ถ้าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวมันจะแย่งกันนะครับเดี๋ยวมันจะแย่งกันก็คือมันจะโตอยู่อันเดียวอันนึงไม่โตนะครับ อันนี้คือการชำน้ำทดลองในรูปแบบของการ ชำในถุงซิป นะ อันนี้ชิ้นตาตัวนี้เป็น จันเขียวป่านะครับ จันเขียวป่าใหญ่นะครับ F มาจากคุณพงษ์นรานี่ 2,000 นะครับมาชี้ชิ้นเนี่ย โอเคนะครับ ลืมแจ้งชิ้นตาพวกนี้ผมวางไว้อยู่ใต้ตัวหลอดไฟ LED นะครับ หลอดไฟ LED ที่ช่วยในเรื่องของการให้แสงกับพืชตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะได้ใช้ ประโยชน์จากหลอดไฟนี้ตลอดเวลาสังเคราะห์แสงนะครับไม่ได้วางในแสงธรรมชาตินะ เป็นแสงที่มนุษย์จัดตั้งขึ้นมานะครับ การชำแบบแช่น้ำแบบนี้นะครับผลจะเป็นอย่างไรก็ฝากให้ สมาชิกในช่องเนี่ยก็รอติดตามต่อไปว่า งอกงามไหมหรือว่า ต้องปรับปรุงยังไงนะครับ สำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของไอ้เคราฤาษีนะครับซึ่งมันมีประโยชน์นะครับแล้วก็มีงานวิจัย เกิดขึ้นแล้วว่ามันสามารถช่วย นอกจาก ช่วยซับในเรื่องของ PM 2.5 แต่มันยังสามารถช่วย ในเรื่องป้องกันในเรื่องของรังสีกัมมันตภาพรังสีเรดอนนะครับที่มันจะเข้ามา สู่ตัวมนุษย์นะครับน่าสนใจนะครับเป็นงานวิจัยเมื่อปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะ เอามาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ